สวัสดีค่ะ พัทยาประเสริฐนพคุณนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตภัณฑ์ and Channel นะคะของบลจวีค่ะเอ่อเร็วๆนี้ค่ะทางบลจวีนะคะก็จะขออนุญาตมานำเสนอกองทุนเปิดใหม่ค่ะ กองทุนเปิด We New Transition Energy นะคะ ชื่อสั้นๆว่า WE-TENERGY ค่ะ เสนอขาย ไอ พี โอ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หลายๆท่านอาจจะสังเกตเห็นนะคะว่าณปัจจุบันนี้มีรัฐบาลหลายรัฐบาลนะคะพยายามตื่นตัวแล้วก็กระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญถึงสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้นจาก climate change นะคะโลกร้อนต่างๆที่มันเกิดมากยิ่งขึ้น ดังนั้นค่ะบลจวีเราเลยเห็นโอกาสในการลงทุนในภาคส่วนนี้นะคะ Transition Energy เราจึงเป็นที่มาค่ะของการเปิดกองทุนใหม่นะคะ We Transition Energy ของเราค่ะ ชื่อสั้นๆว่า WE-TENERGY หลักๆเลยปัจจัย สาม ปัจจัยด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จะแตะระดับ เก้าพัน ล้านในปี สองพันสามสิบห้า อันที่สองเนี่ยพอประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ การกินการใช้การบริโภคต่างๆ ทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะควบคุมเหล่านี้ได้เนี่ยธุรกิจจะต้องตื่นตัวค่ะ แล้วก็หาแนวทางในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หลักๆเลยค่ะ อันแรก decarbonizing นะคะ การลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเช่น การใช้พลังงานทางเลือก renewable ต่างๆนะคะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานลมพลังงานน้ำนะคะ แล้วก็เป็น digitalizing ค่ะ เน้นนวัตกรรมในการเพิ่มไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของอุปกรณ์ต่างๆ ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ decentralizing นะคะ คือการกระจายพลังงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อี วี car นะคะ หรือว่าพลังงานขนส่งต่างๆนะคะ ให้เป็นพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงเป็นที่มาค่ะของกอง WE-TENERGY ของเรานะคะ ลงทุนผ่านกองทุนหลักค่ะ คือ บี เอ็น พี Paribas นะคะ ผู้จัดการกองทุนมีประสบการณ์อย่างยาวนานในด้าน environment แล้วก็ energy ค่ะ ร่วมกว่า ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ strong performance ค่ะสำหรับผู้ลงทุนท่านใดนะคะ ถ้าสนใจสำหรับกอง WE-TENERGY นะคะ สามารถลงทุนได้ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ